มันสุดนี่ละมันเหมือนนักร้อง
อันนี้ก็เกิด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม
อันนี้ก็ไปหอดพูด
มื้อนี้นะครับมา
ให้ก็
อิหยังก่อยายต้องผู้ใดนี่ล่ะแขกรับเชิญมาแต่ไสนี่
สุดนั้น
สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายค่ะ ตองอูรำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ ออฟข้างคืนก็ได้ค่ะ ถ้าบ่เบื่อเหงาหน้า
เอา สโลแกนเจ้าตินี่
<laughs> แมน
มีสโลแกน
สโลแกนมาใหม่ค่ะ ตองอูออฟค้างคืนค่ะ
คิ้วนี่ได้อุดมการณ์มาจากไสคิ้วนี่
อุดมการณ์เหรอคะพิมพ์กับพิมพ์นะคะ อันนี้ไม่ใช่พิมพ์นาคำไฮค่ะ
ไหนพิมพ์อะไร
อันนี้พิมพ์เขียดเขาไง
<laughs> เขียดเข้าไง มึงเนี่ยพี่น้อง
แตกเบิด
สะโพกเป็นสะโพกขาแตกเป็นแตกเอ
ที่เรียกว่าสิเฮ็ด้นมเก้าเต้าอะล่ะ
ย มีงบัดนี้
เออ ลูกเต้าหลายคน ลูกทั้งลูกทั้งผัวว่าสิเฮ็ดเก้าเต้า
รวม มีหลังอ่านมีลิ้นการบ่ข้อยขอแหน่
มี
ข้อยจะเอาไปไล่หนูซั้นดอก
ทั้งลิ้นการทั้งลิ้นบ่การผสมเส้นกันไปหลายคืออย่างนี้แต่ว่าคันสิขอเอาลูกต้องเอาผ้าสามสีมาคล้องคอเอามันค่อยไป
ลูกเป็นแนวใด
เอา ลูกก็ลูกลิ้นการนี่ล่ะ มันไปน้ำยากแหม
โอ๊ยเนาะก็สิได้มาเลี้ยงอยู่บ่ซั้นน่ะ
ได้อยู่ต้องเอาผ้าสามสีไปอันนี้เอา
เอ้า
สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกๆคนค่ะทีมงานน้องจวน
อันพี่น้อง มื้อนี้ มา
พี่เขมพี่วาด
เขาเรียกว่าอะไร เป็นงานรวมพลังนะครับ
นางเอกพระรองนางรองพระน้อย
ทีมงานน้องๆหมอลำหลายๆคนนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะไปเห็นกันแตะปีก่อน
มา ร่วมกัน สร้างรวมพลัง หลายๆคณะบ่ว่าสิเป็น
อย่างสามัคคีคือพัง
ระเบียบวาทศิลป์ บ่ ระเบียบวาทศิลป์ประถมบันเทิงศิลป์
สิมาวานรวมพลังอีหยังสามัคคีคือพังสันตัว
พังไปไสเดี๋ยวนี้
เฮ้อ
หน้าพังติ
หน้าพังโอ้รถ
ระเบียบวาทศิลป์ประถมบันเทิงศิลป์สาวน้อยเพชรบ้านแพงลุงที่ว่าแม่นหลายๆแล้วก็ศิลปินรับเชิญหลายๆคนนะครับมื้อนี้
มาเบิดมาเบิดมาทุกคณะ จ้าเห็นแต่มาล้ำขอเข่าแล้วประธานได้เซิร์นมาเมื่อหลังก่อน
เอา
เพราะว่าช่วงนี้นั่น
นี่พี่น้องน้องศิลปินพี่ๆศิลปินอันนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพระเอกวัดศิวดล พี่เอ๋พลอยมณี พี่ระน้อย กาฬสินธุ์
ซื้อสี่แถมหนึ่งนะเนี่ย
นะครับ
ตองอูธุรกิจบันเทิงศิลป์อินคอนเสิร์ต
คือแต่งตัวแต่ว่าใส่แว่นตา
เข้ากันอยู่บ่
เอา
เอาเราจะใส่อะไรขึ้นไปพัก
ขึ้นไปจังถอดปะติ นี่นะครับ อันนี้ น้องจวงเพชรบ้านแพง
มันบางได้ปะ เจ้ายิ้มยัง ผู้ใด
อันนี้
อีกรูปหนึ่งได้ปะ
น้องเข็ม เพชรเลิงนกทา
เอาไปยังไงจะนับบังวัดไม่สิทุนละบ่
สวนรอด
โอ้ย
มหาศูนย์แต่คนปานนันแท้มองดีๆบ่ไทยเสือกหน้าเสือกหลังไทยมุดไปไทยหุ่นได้รอรถพุ่น
เอาแนวเสริมบ่
อันนี้คือเมืองไกลคือเจ้าบ่าวเนาะเมืองไกลเนาะ
เอาแนวเสริมสะโพกขึ้นจักหน่อยบ่
ใครอยู่บ่ว่าคือหมอแคน
ให้มันบานๆขึ้นได้บ่
เจ้าบ่าว อุ๊ยเป๊ะพี่สาธุ กำลังเตรียมความพร้อมรอนะครับ
มันเฮ็ดให้มันปุงๆมันมีแนวเสริมอยู่ในรถ
รอ
เกิบเจ้าน่ะมายืมเนี่ย
รอ
เกือบแต่ว่ามัน
ขึ้นคิวสุดสาวน้อยเพชรบ้านแพงในคิวสุดท้ายพนาหลังจากปฐมระเบียบแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เมืองการแต่งตัวของสองนางเอก ยิบเกือบอยู่ไม่ไหนก่อเกือบไม่ไหนก่อ
เกือบอันเกือบกูใหญ่กว่า
ตีนหน่อยหรือเกือบใหญ่
เกือบใหญ่ตีนหน่อยๆนึง
คือว่าเอาเปลือกบักดินมาใส่เอาเปลือกบักดินมาใส่ได้มันนะ
ไม่ได้
อันนี้อย่างนี้ถ้ากินทั้งห่อทีนี่นะเขาเลี้ยงเขาเลยต้องเอาถุงมาห่อ
เอาเกือบแตะใส่
อ๋อ ฟ้าชุดเล่าไหมว่าแม่นั่น
ก็แต่หากเดียวมันนี่พี่
ว่าแม่นั่น
ไม่ได้เอามุงว่าแต่ใส่
เขากลางมุ้ง
เนี่ย
ยืมไปดักกัน ไปใส่หม้องในเด้อนี่
เขาเอาอันนี้บ่ใส่
ใส่มองใส่มองได้งู
ใส่ไม่ได้มันสิขาดมันใส่หม่องมาได้
อ๋อปลาจะไม่เข้าอ่ะที
วันนี้ติดคนตาไหมเนี่ย
ไม่ติดเลย
ถ้าติดก็เห็นตัวเนาะ
แบบชิวๆ
เห็นไหมล่ะ
นี่เป็น feel ดารา
เห็นติดไหมล่ะ ยิ้มสิ เห็นติดไหมล่ะ เห็นติดบ่เห็นติดคนตาบ่
เออติดโอ้เลิศ
คอยมีซุกมัน ซุกหลังสายบัตรเนี่ยนะ
อันนั้นเอาในรถมาก็ได้เอาในรถมาแพ็คนึงไปเอามาให้มาแจกพี่นะ
ไม่ยังนี่คือหนาวลื่นบ้านลื่นเมืองเขาได้ไปตันมุมหนาวมุมแรงน้ำเพิ่นบ่นี่
อันนั้นได้อันนี้ไปอยู่
ซื้อหยังก่อซื้อหยังก่อแนะนำตัวอยู่มีช่องไป
สวัสดีค่ะแก้มสกาวเดือนค่ะว่าท่านมีค่ะมิตาแก้มสกาวเดือนกับแก้มสกาวเดือนแฟนเพจค่ะ
แก้มสกาวเดือนก็แก้มสกาวเดือน สิว่ายังหลายรอบเอารอบเดียวก็ได้ดอก
เอามันมีเฟซสองอัน
เฮ็ดหลายยังกระโดดเฮ็ดแต่อันเดียวเพิ่นก็บ่ติดตามอยู่
เอา
เอาตอนนี้ในอันในอันไล่สดได้นี่คือสิมัดยกขายกแกงสั่น ไม่ยังนี่
อย่ามาสั่น
อันนี้กะแก้มค่ะ
กัดตั้งแต่มาหอดพุ่น
แก้ม
อันนี้กะแก้มคนนี้
โอ้ยอย่ามาแก้มทะลุนี่ไม่เป็นต้องแตกคู่ซะสนิท คิวแล้วไหมพี่น้องว่ามันเอาแนวปั๊มเอา
บางแต่น้องกับคนละสีเลยเนาะ
โอ้ยเขามีแต่น้ำสองสีพี่น้องเอ้ย เขามีแต่แม่น้ำสองสีนมสองสีบัดนี้
นั่น
ไม่ยังรักน้ำเลยทีนี้
อันนี้ก็ซื้อยังก่อน จำเขาซื้อว่าอะไรไปน้ำกัน
แบ่ง
เออยายแบงเอา
ขอบคุณครับ
ยังว่านั่น อันสีลงซื้อแต่เอิ้นจวนจวนเพราะว่าเอิ้นติดปากจำยายจวนยายจวน
พี่จอมันคือไทยตลกผมเดี๋ยวไปเป็นจะรับบทเป็นช่างภาพนะครับพี่จอ
เอาแกกไปนั่นพระเอกเข็มพวกละนวดพวกอันที่เข็ม แจกโลด เพิ่นบ่กินก็เคยเอาไปอีหยังติด
มือมันขาดบ่ได้ซุ่มกางเกงอะขาดแล้ว ฝากช่องไหมเนี่ยเกาะ
นี่ยังเกาะ
เดี๋ยวจะคนที่ตามแล้ว
อัน 5,000 กว่าแล้วค่ะ
จะมันมาอยู่ไก่เพิ่นเนาะนี่ก็ได้คือเจ้าบ่าวเนาะเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่
จ้า
กันดูเจ้าบ่าวเจ้าสาววันนี้ หอมเลยหอมเลยหอมเลย
หอมเลย
หอมเลย
เอาหนา
เอา เขาเล่นกันในซื้อก็ไม่จอบแต่หวงตาเขียวตานั่นไหล
แม่นั่นนั่นหึงอีหยัง
เออ
เขาอยู่ใกล้ก็เป็นของเขาตัว
เออ
คันอยู่ใกล้พุ่นก็เป็นของเจ้า
โอ้ย
หอมแม่บอกหอมแม่เร็ว
อย่าหอมอย่ายิงแขวนั่นหลาย
อยากเป็นคดีชมพู่บอก
ๆ
นี่บ่
เอามาอย่าก่ออย่าก่อ
มือสังหารได้นี่
อย่า
อย่าปิดคดีชมพู่อย่าโค้งของพระเอก
ปาดจะมาขวางคือเลือนบ้านเลือนเมืองเขาเนาะ
ปาด
ไกลไปได้ก็เห็นเนาะ
เห็นทางไหนแต่แกยุพีแล้ว
เออ
อ่ะฝากช่องในเด้อค่ะเด้อฝาก
เพิ่นด่าเจ้าน่ะแม่
ฮะ
มาเบาเลี้ยงอื่นอีกเดี๋ยวเดี๋ยว
กระจามฝากช่องนะ
เว้ย
อ่ะ
จกคือจกน้ำลายเยอะสิ
บ่แม่นอันเละอันเป็นก้อนลิบ ฝากช่องด้วยนะคะพี่น้องค่ะพระเอกอันนั้นช่องพระเอกโบนะเด้ออัน
เพิ่นด่าเจ้านี่เจ้าบ่ทันได้สนใจเลยนะ ชื่อว่า
ช่องตองอูรำเพลิน OFFiCIAL ค่ะฝากในเด้อค่ะ
เอา พระเอกโบ้คือหยังคือว่าตองอู
เอาฝากช่องน้ำแน่หัวจะเปิด
อ๋ อนึกว่ามันบอกชื่อ
จ้า ติดตามน้ำแน่ ฝากไว้น้ำแน่ FC พระเอกโบ FC พระเอกวัดน้ำ <laughs> ว่า
รับปล่อยเจ้าอยู่ว่าหั่นนี่
เอาแล้วมาปล่อยหน่อยสิมาปล่อยอีหยังมันจะมาหึงอีหยังกระดอกกระเดียแท้
เอ อ
เออ
มันมีเสน่ห์
ตอนนี้ควันนะ
ก็สิบ่ให้แบ่งกันกินเลยตีสิบ่ให้กันกินเลยตี
เออหึงคักหึงแน่ห่วงเบิดเราไปไสก็บ่ได้เด้ไอ้เข็มน่ะ
เดี๋ยวบอกแม่ป่านตบไปเลย
อย่าบอกใครก่อน อย่าเว้าถึงบุคคลที่สาม
กล้องระบบแอปมันสวยเท่
แม่ปานเราเป็น
ปะเขาแล้วดังอีหลีเด้อแล้วดังเด้อ
สมาชิกติดตามช่องข่อยเด้เราติดตามช่องข่อยเด้แม่ปานน่ะ
แล้วดังฉันอยากอันนั้นฉันอยากออกรายการกับเล่าให้
เสียจัง
สิเอิญสิชวนแล้วมาออกแมวล่าอยู่
แม่ปานน่ะบ่
ฉัน ผู้ใดก็อยากเห็นเล่าแม่ป่าน
เราอยู่ไกลไอ้เข็มแม่ปานเราอยู่จังหวัดใดอยู่พิษณุโลก
อยู่ใส่อยู่พิษณุโลก
เออ
เดี๋ยวคอยสิไปฮับเล่าเอง อีหลีคอยคันอาสาคอยสิไปฮับเล่าเองผู้ใดอยากเห็นเล่าบอกมา
มี
คอยสิไปฮับเล่า
จะอย่าหางานยากมาเฮ็ดหลายต่อ
<laughs>
หาเรามาเรามีมือปืนมันยิงเจ้าเฮ็ดจังได
บ่แม่น FC เราหลายอีหลีเด้อค่ะสบาย
เว้าดีๆเด้อ FC เราหลายเด้อนี่
FC เราหลายอีหลี
เขาแบนช่องเจ้าได้มาไว้แม่ปานนี่
ว้าเลิศอีหลียอมรับแล้วมาตลอดเลยจากวันแล้วเป็นอันไหนแน่ๆมีแต่ขึ้นมาแบบว่า ซืน
บ่ได้บ่ได้เด้อ
ของเรา บ่ได้แม่นบ่ต้องสดต้องเอิ้นเรามาแล้วเป็นดาราดังแล้ว
เออ ดาราช่อง
ดาราช่องแล้ว
ดาราช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้แม่ปาน
<laughs>
นี่ ผู้ที่เรากำลังตามหาแม่ปานกำลังตามหาผู้นี่ล่ะ
ตามหาจนเมื่อย
ชายในฝันของแม่ปานนะครับอันเนี้ยแม่ปานเข็มกมลชัย
น้ำแน่
ชายในฝัน
เป็นเพื่อนไหม
แม่เลิศน่ารัก ใส่จัง
อันนี้น้องเอ๋
ไม่ต้อง
น้อง
ไม่ต้องแบบชุดรงชุดลำปุ๊บปุ๊บ
น้องเอ๋พลอยมณีเพชรบ้านแพงค่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เป็นยังไงของเฮ็ดจังสิวะ
เอาไหมเอาไหมแนะนำตัวแนะนำตัวใหม่สิมีท่าด้วยต้องมีท่าด้วย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเอ๋พลอยมณีเพชรบ้านแพงค่ะ
เลย
เอาเฮ็ดดูเจ้ามาดิ
สวัสดีค่ะ น้องตองอูรำเพลิน OFFiCIAL ออฟค้างคืนก็ได้ค่ะ
มีโยดหน้าโยดหลัง เอาเขาแนะนำตัวไอ้เข็มแนะนำตัวเนี่ย
ต้องไม่ทาผมได้
สวัสดีต้องมีท่าประจำตัวด้วยแนะนำตัวแบบมีท่าประจำตัว
ใช่
อุ้ยคือเปียก บางหน่อยเดียวนึงก็ไปว่างใช้น้ำ
ท่าประจำตัวยังไงอ่ะ
ถ้าประจำตัวยังไงอ่ะแนะนำตัว
วางไอ้โทรศัพท์ไปว่าง
น้องเข็มน้องเข็มมีท่าประจำตัวอะไรน้องเข็มน่ะ เมื่อกี้ทำเป็นตัวอย่างสิ
ใช่เมื่อกี้นี่ทำแล้ว
ทำเป็นตัวอย่าง
ทำเป็นตัวอย่างดูอีกรอบนึง
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเอ๋พลอยมณีเพชรบ้านแพงค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไม่เห็นกันตั้งแต่ปีใหม่สบายดีเนาะ
เออเขามีท่าเด้บัดนี้น้องเข็มน้องเข็ม
ซึ่งไหนเฮ็ดไรบอก
เอาแบบไหน
เอาคือบอกแบบตัวใดได้
เราบ่ได้เบิ่ง
ตัวอย่างเขาแนะนำ
คือก็ต้องแบบมีทาแหมแนะนำตัว
อ่ะน้องเข็มกมลชัยแนะนำตัวมีท่าประจำตัวไหม
สวัสดีครับ บ่าวน้อยนะครับเข็มกมลชัยสาวน้อยบ้านแพง
ท่าขอท่าประกอบด้วย โอ้ยมันเป็นหุ่นไลกาท่าอย่างมาหน่อยเถอะ
ทามาที่หลังเอา
เนี่ย ต้องดูเนี่ยหลบไปออกไปเจ้าน่ะเออ
สวัสดีครับวัดศิวดลสาวน้อยเพชรบ้านแพง
<laughs> ยี่งาง มางางครับแก
เอานับถือพระอิงอ่างไหมจ้า
ยังก่อน
นับถือพระอิงอ่าง
หมูเขานับถือพุทธนับถือคิดจะเขานับถือยี่งาง
เอาใหม่ดูงานเอาใหม่
เอาใหม่ดูคนอยากเห็นไหมมาสั่น ไม่ยังนี่อันนี้อนาคอนดาตีอแมนดาเรื่องอนาคอนดาก่อน
อนาคอนดานี่มันอย่างมาไก่มาเปี้ย
ร้านลับอยู่ร้านนี้นะ
เออหึงกันละพี่น้องเอ้ยแอร์กะหึงเขาเลยคลิปไปก็เลยสิเป็นคลิปศูนย์อยู่บนมือ
งานบอกว่าให้ถอนโกนหนวดถอนหนวดออก
เอาไว้จังสีแหละละ
เอาเพิ่นอยากเห็นอีงางไหมว่าคันนี้
สวัสดีครับวัดศิวดลครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อีงางตาแดงบ่เนี่ย
มันยืดอยู่
ขาดอีหลีในแม่เนาะ
เออเนาะฮะ
ว่าเป็นคู่บ่าวสาวเนาะผู้หนึงสีขาวเนาะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนี่สีขาว
เจ้าบ้านเจ้าสาวอันนี้เพื่อนสาวเจ้าบ่าว
เอา
เพื่อนสาวเจ้าสาว
เพื่อนสาว
เจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวเนี่ยประเภทนี้ใส่คือเป็นอย่างสั่นคือเป็นอย่างสั่น
เพื่อนสาวเจ้าบ่าว
เพื่อนสาวเจ้าบ่าว เออถึงแล้ว
ประเภทนี้เดี๋ยวไดนอนเนี่ย
เพื่อนสาวเจ้าบ่าว
เพื่อนสาวเจ้าบ่าวประเภทนี้แบบไดนอน
เพื่อนสาวเจ้าบ่าวอุ้ย
ได้หมอสูตรไป
เอาลูกก่อน
เออมารับหมด
อัน รถบ่เหรอ
ขนาดไม่ได้ออกงานยังหลุดเนาะ
หยัดบ่เหลี่ยม
เอาล่ะ
ไม่พัชรี
บรรยากาศนะครับสำหรับบรรยากาศอันนี้พี่น้องบรรยากาศ ก่อนขึ้น แสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมมื้อนี้มาด้วยชุดกันนี่ <laughs> แต่ละคนเต็มทั้งนั้นแล้วพี่น้องนาไข่นาบวมเบิร์ด โควิดมีแต่กินกับนอนอันนี้แม่นหยังนี่
อันนี้ขึ้นอื่นแล้ว
อันนี้พระเอกหน่อยวะพระเอกหน่อยมาสมัครใหม่
ไม่เอาเองมา
พระเอกหน่อยมาสมัครใหม่นะครับอันนี้พระเอกหน่อย <laughs> พระเอกหน่อยมาสมัครใหม่นะครับไม่ตะปีกายนี่ <laughs> คือแน่ข้าวหนึ่งสีลำล่าแล้ว ให้เพิ่นเห็นข่อยแน่
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ แต่ว่าไปถึงหม่องแจ้งๆเนี่ยเอออย่ามาพี่
ไหนบ่
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยนะครับพี่น้อง มาใส่ นางเอกเอถือให้พี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศ ก่อนขึ้นแสดงก่อนขึ้นช่วงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องฝากติดตามเรื่องช่อง YouTube วัชระลำเพลิน Official นะครับมื้อนี้ถ่ายบรรยากาศ เบื้องหลังการเตรียมตัวการ ช่วงระหว่างที่จะขึ้นแสดงนะครับให้พี่น้องได้ หายความคิดฮอดเนาะ28 อย่าลืมนะครับ เจอกันที่ บ้านแพงผ่านไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ พี่น้องว่าในสื่อวัดสื่อตัวใดอยู่ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับฝากพี่น้องในเด้อมาให้กำลังใจหลายๆนะครับ ผ่านหน้าจอไลฟ์สด อยู่ที่ เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มันคือบ่ขึ้น
อัน สอดแจ้งนะครับพี่น้องเต็มรูปแบบสอดแจ้งนะครับฝากแน่ผู้ใดว่าในสื่อบัตรเฝ้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ลำลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วย สำหรับคลิปนี้ลำลาไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวเตรียมตัวขึ้น อันนี้แล้วเนาะโอเคครับขอบคุณมากๆครับพี่น้อง